สวัสดีครับผมครูกิจจามาพบกันอีกแล้วครับวันนี้จะมาสาธิตการเชื่อม ท่อทองแดง โดยใช้ลวดเชื่อมทองเหลือง และการเชื่อมท่อเหล็ก กับท่อทองแดงโดยใช้ลวดเชื่อมทองเหลืองนะครับ ขั้นตอนในการเชื่อมเนี่ย โดยใช้ลวดเชื่อมทองเหลืองเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับการใช้ ลวดเชื่อมเงินสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีส่วนที่แตกต่างกันคือมีอุปกรณ์เสริมขึ้นมาก็คือเป็นตัวฟลักนะครับตัวฟลักตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการประสานระหว่างชิ้นงานกับลวดเชื่อมนะ ส่วนการเปิดแก๊สและก็เปิดออกซิเจนเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูการเปิดนะครับการเปิดออกซิเจนเนี่ยเราก็จะเปิด ปกตินะครับทวนเข็มนาฬิกา นะเราเปิดไปใช้งานก็คือที่ สองจุดห้า บาร์นะครับตรงนี้ เราปรับต่อไปแก๊สก็เหมือนกันเราเปิดนะครับ แล้วก็ปรับ ศูนย์จุดห้า บาร์นะครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำการจุดแก๊สได้นะครับ ในการจุดแก๊สเนี่ย นะครับการเชื่อมโดยใช้ลวดเชื่อมทองเหลืองเนี่ยเราจะเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาสูงหน่อยเพราะว่าในตัวของ ลวดเชื่อมทองเหลืองเนี่ยก็จะมีจุดหลอมเหลวสูงกว่าลวดเชื่อม เงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง ปรับเปลวแก๊สเนี่ยให้เป็น neutral flame นะครับ ซึ่งมีความร้อนสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการ ทำการเชื่อมนะครับเมื่อเราจุด แก๊สนะครับเรียบร้อยเราก็ปรับเปลว โดย การควบคุม ตัวแก๊ส แอล พี จี ก่อนนะครับ ครับหลังจากนั้น เปิดออกซิเจนมาผสมนะครับ เราต้องการเปลวแก๊สนะครับแบบ neutral flame นะครับ จะต้องให้ความร้อนมากหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้เปลวแก๊สที่เราต้องการแล้วเนี่ย ให้เราเตรียมในตัวลวดนะครับโดยให้ความร้อนกับลวดก่อน นะครับตรงนี้เป็นลวด เชื่อมทองเหลืองนะครับหลังจากนั้นเราจุ่มลงไปในตัวฟลักนะครับ ให้มีปริมาณมากพอนะครับ ไม่นั้นแล้วเดี๋ยวจะประสานชิ้นงานไม่ได้นะครับ ได้ ฟลักตามต้องการแล้วเนี่ยเราทำการ preheat ชิ้นงานก่อนนะครับ สีชิ้นงานเนี่ย เราสังเกตดูจากชิ้นงานเนี่ยก็จะมี ในตัวของ สีของชิ้นงานเนี่ยจะเป็นแดงเข้มนะครับ หรือว่าสีเปลือกหมากสุกนะครับเราสังเกตดูนะครับ เรา ขยับดูได้นะครับ นะครับ ตรงนี้ถ้าร้อนจัดเราก็ดึงออกดึงไฟออกนะครับถ้ามันได้เราก็ใส่ลวดลงไปนะครับ ลวดทองเหลืองเนี่ย มันจะมีจุดหลอมเหลวค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับเราค่อยๆนะครับให้มันซึมลงไปนะครับ เราไม่ต้องใส่ลวดมากนะครับ แต่ความร้อน นะครับ คงที่อยู่นะครับ มันก็จะซึมลงไปเอง นะครับ เราก็ใส่ไปรอบๆ ถ้าร้อนจัดเราก็ดึงออก ครับ นะครับ ตรงนี้ ถ้าลวดเชื่อมน้อยเกินไปเราก็ เพิ่มขึ้นมาครับ โอเคนะครับ ครับได้ นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนที่มันเป็นรอยแบบนี้มันจะเป็นรอยของฟลักนะครับ นะครับนี่คือ การเชื่อม โดยใช้ลวดเชื่อม ทองเหลืองนะครับ ระหว่างท่อทองแดงกับท่อทองแดงนะครับเดี๋ยวมาดูการสาธิต ท่อเหล็กกับท่อทองแดงนะครับ ครับต่อไปเป็นการ ปรับเปลวแก๊สนะครับเพื่อเชื่อม ท่อเหล็ก เข้ากับท่อทองแดงโดยใช้ลวดเชื่อมทองเหลืองนะครับ เราจะปรับเป็น neutral flame นะครับ ตรงนี้เราปรับเปลวแก๊ส ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราปรับออกซิเจนเนี่ยมาผสมในอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ ครับเมื่อได้เปลวแก๊สที่เราต้องการแล้วนะครับให้เราทำการ ให้ความร้อนกับลวดเชื่อม ทองเหลืองตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จุ่มลงไปใน ตัวฟลักนะครับให้มีปริมาณที่ พอเหมาะนะครับไม่มากหรือน้อยเกินไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการ preheat นะครับท่อนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูว่าท่อเหล็กชนิดนี้เนี่ยมันจะมีสารเคลือบอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราให้ความร้อนเนี่ยมันก็จะมี ประกายไฟออกมานะครับ สะเก็ดออกมานะครับ เราต้องระเบิดซะก่อน แต่ท่อเหล็กบางชนิดเนี่ยไม่มี สารเคลือบก็จะไม่ไม่ต้องระเบิด ผิวมันนะครับ สังเกตว่ามีประกายไฟ สะเก็ดออกมานะครับ อันนี้เขาเคลือบ นะครับเป็นท่อเหล็กที่เคลือบ ครับเมื่อเราระเบิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีนี้เราก็จะให้ ความร้อนนะครับ preheat ท่อทองแดง เมื่อได้ ตามต้องการแล้วนะครับให้เราเตรียมลวดเชื่อมทองเหลืองนะครับ ลวดเชื่อมทองเหลืองเนี่ยจะมีจุดหลอมเหลวสูงกว่าลวดเชื่อมเงินนะครับตรงนี้เราต้องให้ความร้อนให้ได้ก่อนนะครับ นะครับ ถ้าฟลักน้อยเกินไปนะครับเราต้องเพิ่มฟลักเข้าไปนะครับ โอเคได้นะครับ ถ้าเพิ่มหน่อยก็ได้นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ปิด นะครับออกซิเจนก่อน นะครับหลังจากนั้นก็ปิดแก๊ส ก็เสร็จสิ้นนะครับ ของการเชื่อมนะครับ ในตัวของ ท่อเหล็กกับ ท่อทองแดงโดยใช้ลวดเชื่อม ทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการเชื่อม นะครับโดยผ่านไนโตรเจน เดี๋ยวมาดูว่าการ เชื่อมผ่านไนโตรเจนเนี่ยแตกต่างกับการเชื่อมที่ไม่มีการผ่านไนโตรเจนอย่างไรนะครับส่วนคลิปนี้ ก็ได้จบสิ้นเรียบร้อยนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ